I eat breakfast. I have breakfast. อันไหนถูกกันแน่
ภาษาอังกฤษ 5 นาทีกับ OnlinGo
Dun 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 dun. Dun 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 dun.
ใครๆก็รู้ใช่ไหมคะ ว่าคำว่ากินในภาษาอังกฤษคือคำว่า eat แต่ทำไมใช้ eat breakfast ทีไรผิดทุกทีเลย ก็เพราะว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้ไงคะ จริงๆ แล้วคำว่ากินในภาษาอังกฤษไม่ได้มีแค่คำว่า eat นะคะ แต่มีคำว่า have ด้วย แบ่งตามนี้ค่ะ คำว่ากินที่แปลว่า have นะคะ ใช้กับมื้ออาหารค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าจะบอกว่าฉันกินมื้อเช้า I have breakfast ฉันกินมื้อกลางวัน I have lunch หรือว่าฉันกินมื้อเย็น I have dinner ส่วนคำว่ากินที่แปลว่า eat นะคะ ใช้กับประเภทของอาหารค่ะ I eat rice ฉันกินข้าว I eat noodle ฉันกินก๋วยเตี๋ยว or I eat ต้มยำ ฉันกินต้มยำนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะคำว่ากินมี 2 แบบ 1 คือ have ใช้กับมื้ออาหาร 2 คือ eat ใช้กับประเภทของอาหารค่ะ ตอนนี้ต้องขอตัวไปกินข้าวเย็นก่อนนะคะ I have to have dinner now. I'm so hungry. แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย